สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ รุ่น g-five ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวิธีการใช้งานของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วิธีการใช้งานนะคะในการสตาร์ทรถนะคะ ก็จะมีกุญแจอยู่สองแบบค่ะ เป็นกุญแจแบบธรรมดา แล้วก็เป็นแบบรีโมทกุญแจนะคะ ทั้งสองชุดก็จะมีเป็นกุญแจสำรองทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากการสตาร์ทรถด้วยตัวรีโมทนะคะ ให้ลูกค้ากดตัวสายฟ้านะคะสองครั้งในการสตาร์ทรถ อันนี้ต้องกดต่อเนื่องกันนะคะ หากลูกค้าต้องการปิดนะคะ การใช้งานให้กดตัวปลดล็อกนะคะ ที่เป็นกุญแจอ้าปากตรงนี้หนึ่งครั้งค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ตัวล็อกอะค่ะจะเป็นลูกเล่นเพิ่มนะคะ ก็คือปุ่มสัญญาณการขโมยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าโดนนะคะแล้วก็มีคนสัมผัสรถนะคะ หรือว่าขยับรถค่ะ ตรงนี้นะคะรถก็จะร้องเสียงดังขึ้นมานะคะ วิธีการปิดสัญญาณการขโมยนะคะ ให้ลูกค้ากดปลดล็อกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อปิดสัญญาณการขโมยนะคะสำหรับปุ่มปลดล็อกตรงนี้นะคะ จะทำหน้าที่สองอย่างค่ะ ปิดการสตาร์ทรถนะคะแล้วก็ปิดสัญญาณการขโมยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการสตาร์ทรถด้วยกุญแจค่ะ ให้ลูกค้านะคะ บิดมาทางด้านขวามือหนึ่งครั้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องกดกุญแจลงไปนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นทำงานแบบนี้นะคะ แต่ว่าในการสตาร์ทรถอะค่ะ ตรงนี้ลูกค้าจะต้องเอาขาตั้งขึ้นนะคะ พร้อมกับกดตัว P ค่ะ เพื่อรถเพื่อให้รถสามารถใช้งานได้นะคะ ตัวหน้าจอค่ะก็จะแสดงความเร็วนะคะ ด้านขวามือแล้วก็ฝั่งซ้ายมือ ตัวนี้ก็จะบอกปริมาณแอมป์นะคะ ในการขับขี่ค่ะ แล้วก็ปุ่มตรงกลางเนี่ยค่ะ สัญญาสัญลักษณ์ตรงกลางก็จะเป็นในเรื่องของ ระดับเกียร์แล้วก็ปริมาณแบตทั้งสองก้อนนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีแบตสองก้อนนะคะ ก็จะเป็นปริมาณแบตของก้อน A แล้วก็ก้อน B นะคะ หลังจากที่เรากดตัว P นะคะในการออกสตาร์ทในการออกรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับเกียร์นะคะ ให้ลูกค้าเลือกใช้งานนะคะ ระดับเกียร์ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น S Speed นะคะ ตัว S จะใช้ ตัวนี้ได้ก็คือจะเป็นช่วงเร่งแซงนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ประมาณ สิบ วินาทีถึง สิบห้า วินาที แล้วก็จะกลับมาที่เกียร์สามเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้นะคะทางด้าน ขวามือนะคะ ก็นอกจากระดับเกียร์แล้วก็จะมีการมีปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ ช่วงเวลากลางคืน ตรงกลางนะคะจะเป็นปุ่มไฟหรี่นะคะ แล้วก็ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นการเปิดไฟช่วงเวลากลางคืนนะคะ ถัดมานะคะฝั่งนี้ก็ เป็นปุ่มเปิดอ่าเขาเรียกสัญลักษณ์นะคะ เป็นไฟสูงต่ำนะคะ ให้ลูกค้าปรับระดับได้นะคะ แล้วก็เป็นปุ่มไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็แต่นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นวิธีการล็อกคอรถค่ะ การล็อกคอรถนะคะ ให้ลูกค้ากดเข้าไปนะคะ ที่เบ้ากุญแจนะคะ ใช้กุญแจกดเข้าไป แล้วก็เอียงคอรถลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็บิดมาทางด้านซ้ายมือ หนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่านิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัวกุญแจค่ะ จะต้องหมุนมาให้สุดนะคะ ถ้าเกิดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ มันจะไม่สามารถล็อกคอรถได้หรือว่าเอากุญแจออกได้นะคะ ลูกค้าจะต้องหมุนมาให้สุด แล้วเวลาคลายตัวคอรถอะค่ะ ก็ต้องบิดออกให้สุดเหมือนกัน จึงจะสามารถล็อกคอรถแล้วก็นำกุญแจออกได้ค่ะ ส่วนวิธีการเปิดเบาะค่ะ จะแตกต่างตรงที่ว่า บิดซ้ายมือเหมือนกัน แต่ว่าตัวเปิดเบาะอะค่ะ ไม่ต้องกดนะคะ อันนี้กุญแจธรรมดาก็คือบิดมาด้านซ้ายมือเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกด ส่วนด้านในเบาะนะคะ ก็จะมีเป็นตัวแบตเตอรี่สองก้อนที่สามารถยกออกมาชาร์จด้านนอกได้นะคะ พร้อมกับเบรกเกอร์ ในส่วนของเบรกเกอร์ตรงนี้นะคะ หากลูกค้าต้องการยกแบตหรือว่าถอดแบตออกอะค่ะ ให้ลูกค้าปิดเบรกเกอร์นะคะ เป็น off แล้วก็เปิดใช้งานก็คือเปิดเป็น on นะคะ สถานะ ในส่วนของการล้างรถนะคะ ก็แนะนำให้ลูกค้าปิดเบรกเกอร์ให้เป็น off เหมือนกันนะคะ โดยที่ล้างรถนะคะ ให้ลูกค้า ล้างโดยที่ปิดเบาะค่ะ ไม่ต้องเปิดเบาะในช่วง U-box นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำนะคะ มาทำความเสียหายในเรื่องของตัวรถได้ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตรงนี้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ เขาก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี นะคะ อยู่ข้างหน้า แต่ว่าการเปิดการใช้งานตรงนี้อะค่ะ ให้ลูกค้าเปิด ทำงานหน้าจอก่อนค่ะ ตัว ยู เอส บี ถึงจะสามารถเสียบใช้งานได้นะคะ อันนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ ว่าในช่วงเวลาฉุกเฉินหรือว่าแบตใกล้หมดจริงๆนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการชาร์จแบตค่ะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็จะมีสายชาร์จแบตนะคะ ที่สามารถเสียบเข้ากับตัวบ้านได้เลยนะคะ กับไฟบ้านได้เลย ฝั่งนี้จะเสียบเข้ากับตัวรถค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเสียบเข้ากับสามตา โดยวิธีการชาร์จแบตนะคะ ขั้นแรกให้ลูกค้า เสียบสายชาร์จนะคะ เข้ากับตัวรถก่อนค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เสียบเข้ากับสามตานะคะ สามตาแนะนำว่าให้ใช้นะคะสายใหญ่นะคะ แล้วก็พยายามเวลาชาร์จแบตอะค่ะ ไม่อยากให้เสียบพ่วงกับ อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่น อยากให้สายชาร์จแบตอะค่ะ เป็นของเขาเลย แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ ในการชาร์จแบตนะคะ เขาก็จะมีสถานะนะคะ แจ้งว่าตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่หรือว่าตอนนี้เต็มแล้วนะคะ ถ้าเกิดกำลังชาร์จแบตอยู่ค่ะ ตัวสายชาร์จก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ไฟสถานะ หากเต็มแล้วก็จะตัดเป็นสีเขียวค่ะ หลังจากที่ลูกค้าชาร์จแบตเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้เขาจะใช้เวลาชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดเต็มแล้วตัดเป็นสีเขียว ทิ้งรถไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ให้ลูกค้าทำการถอดสายชาร์จออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้อ่าสายชาร์จ อ่าชาร์จทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้แบตบวมได้ค่ะ หากเต็มแล้วก็สามารถถอดออกได้เลยค่ะ วิธีการปิดนะคะ ก็ปิดสามตาก่อนค่ะ แล้วก็ถอดปลั๊ก จากสามตาแล้วก็ถอดที่ตัวรถได้เลยนะคะ สำหรับฟังก์ชันเสริมนะคะ ที่ทางเดโก้ให้มานะคะ ก็คือจะรถไฟฟ้าค่ะสามารถถอยหลังได้นะคะ แล้วก็สามารถล็อกความเร็วได้นะคะ เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูก่อนนะคะ อย่างแรกก็คือ อ่าเกียร์ถอยหลังนะคะ ให้ลูกค้ากดตัว P ก่อนนะคะ แล้วก็หากต้องการถอยหลังให้ลูกค้ากดตัว P ค้างค่ะ แล้วก็ค่อยๆถอยหลังบิดถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของส่วน การถอยหลังอะค่ะ ความเร็วเขาจะไม่มากนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของ อ่าการล็อกความเร็วค่ะ สำหรับการล็อกความเร็วนะคะ อันนี้จะน่าจะใช้ได้ในช่วงเวลาที่ลูกค้าวิ่งทางยาวอะค่ะ ก็บิดการใช้งานนะคะ สมมุติว่าไปได้ประมาณสักหกสิบแล้ว ลูกค้าต้องการล็อกความเร็วให้ลูกค้ากดตัว P ในขณะที่ขับขี่ ตรงนี้ก็สามารถปล่อยมือได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาจะล็อกความเร็ว แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ใช้ในเรื่องของการล็อกความเร็วแล้วก็คือกดตัว P กลับอีกครั้งหนึ่ง ตัวล็อกความเร็วก็จะหยุดการทำงานนะคะ ต่อมานะคะก็คือฟังก์ชันที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ขาตั้งนะคะ ลูกค้าจะต้องเอาขาตั้งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่นำขาตั้งขึ้นนะคะ ก็จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้ ค่ะ ระบบนี้ก็คือเป็นระบบใหม่ ถ้าเกิดเอาขาตั้งลงนะคะ ต่อให้ลูกค้ากดตัว P ยังไงนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นตัว P เหมือนเดิมนะคะ จะไม่ให้บิดออกตัว ลูกค้าจะต้องเอาขาตั้งขึ้น แล้วก็ สามารถออกสตาร์ทออกตัวได้นะคะ สามารถใช้งานรถได้ปกติเลยค่ะ